สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม กับวันนี้ครับวันแรกของการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผม กับหน่วยที่สองของเราอาจารย์ปอนครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับพิกัดที่บ้านหนองม่วงครับ ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับหน่วยที่สองของเราครับผม มาแล้วฮะ หน้างานที่เต็มไปด้วยน้ำอีกแล้วครับผมอาจารย์ปอนสายจกครับ จกตรงไหนแตกตรงนั้นครับผม ตรงนี้ก็ วันแรกที่จะมาปักก็คือ ฝนยังไม่มาฮะ พอดีจะมาตักปักเมื่อวานฝนมาแล้วครับผม ชั้นบนนี่ก็ดินมันจะน่วมครับผมเพราะว่ามีน้ำขังฮะเนี่ยอย่างนี้ครับผม มีน้ำขังฮะดินน้ำขังครับ แต่ว่าชั้นล่างก็คือ จะเป็นดินเหนียวครับผม ชั้นบนน่าจะเป็นดินร่วนปนทรายครับ ไอเรื่องขุดสบายนะไม่มีปัญหาครับแต่ปัญหาก็คือว่าขุดไปแล้วมันจะพังหรือเปล่าครับถ้าเจอน้ำลงมาเนาะ แต่ว่า ชั้นล่างมันเป็นดินเหนียวครับผม ไม่มีปัญหาครับบ่อนี้ บ่อนี้เป็นโมเดลสามไร่ครับ ของแบบของกรมครับผม เป็นบ่อที่ใหญ่มากๆครับ มวลดินบ่อนี้อยู่ที่พันสี่ร้อยกว่าคิวครับผม บ่อที่หนึ่งครับ โอ้บ่อที่สองครับบ่อนี้ พันสี่ร้อยกว่าคิวครับและบ่อหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับผมบ่อชิดกันเลยฮะเพราะว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยจะเป็นอยากไปอยากมา ตรงนั้นก็มวลดินที่พันห้าร้อยคิว ก็ถือว่าใหญ่มาหึมาเลยฮะ กับโมเดลสามไร่ครับแปลงของ อ่าเจ้าของแปลงครัวเรือนยังไม่ได้ถามชื่อเลยครับเมื่อกี้ เพิ่งเจอกันฮะเจอกันเมื่อวานก็ลืมถามชื่อท่านไป นี่ฮะ บ่อใหญ่มากๆครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาครับวันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะจบครับชั้นบนบ่อ ที่หนึ่งของพวกเราวันนี้ครับ กับอาจารย์ปอนครับสายจกครับผม หน่วยที่สองของพวกเรา กับการ control ขวาเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ ทำการย้ายมาเมื่อวานตอนเย็นครับ วันนี้เช้าน้องก็ลุยจัดไปเลยครับผม จัดเลย ข้างบนเป็นดินร่วนปนทรายฮะไม่กล้าลูบครับลูบพังแน่ๆฮะ อันนี้เราลูบไม่ได้ครับผมพูดถึงถ้าเราจะลูบไปลูบไม่ได้ฮะพอลูบปั๊บดินมันจะพังฮะ ต้องทำเป็นชั้นอย่างเงี้ยกันน้ำนะเพราะว่าชั้นบนอย่างนี้เป็นน้ำฮะ อย่างนี้เป็นน้ำชื้นครับ ดินชั้นบนจะอุ้มน้ำครับผม พอมันอุ้มน้ำมันก็จะทำให้หนักครับดินมันจะสไลด์ลงไปฮะ อ๋อน้ำซึมด้วยนะฮะเนี่ยฝั่งนี้น้ำซึมด้วยฮะ ปัญหาอุปสรรคมากมายสำหรับคนขับต้องปวดหัวครับ ขนาดยืนรถยังยืนลำบากนะมันเอียงครับผม ยืนยากนะครับเพราะว่ามันเอียง เพราะว่าดินมันยุบครับผมดินชั้นบนมันน่วมฮะดินมันยุบครับ เลยทำอะไรก็ยากหมดเลยครับเนาะ ยืนเอียงเอียงก็ทำงานลำบากครับ แต่ด้วยประสบการณ์และฝีมือครับผม นี่ฮะ อาจจะออกมาไม่สมบูรณ์แบบหรือเป๊ะเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถือว่า มันขึ้นอยู่กับบริบทพื้นที่ครับผมเนี่ยเดินอย่างน่วมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วฮะ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับหน่วยที่สองอาจารย์ปอนครับ เมื่อวานแล้วก็ได้ลง YouTube ให้ดูนะครับตอนย้ายมาถึงครับ วันนี้ก็ ช่วงก่อนเที่ยงครับเราไปดูที่อาจารย์เสร็จครับเมื่อกี้ก็เลยเพิ่งได้มา อ่า เพิ่งได้มาครับผม โอ้โห น้องๆต้องจินตนาการเหลือเกินครับกับการขุดโคกน้องนาครับเพราะว่าขุดไปนี่หลัก มันหายครับเพราะมันน่วมเกินครับ เพราะว่าฝนตก สองวันครับผมสองวันสามวันติดกัน ทำให้ ข้างบนนี่น่วมหมดเลยครับผม ดินชั้นบนน่วมฮะ พอน่วมนี้ฮะดูลำบากฮะ ดินชั้นจากประมาณอ่าหกสิบเซนหรือเมตรหนึ่งฮะข้างล่างนี่แข็งโป๊กครับ แต่ด้วยพื้นที่ข้างบนนี่คือชุ่มน้ำไปแล้วครับผม ดูฮะดูฮะ ทรมานเหลือเกินครับผมกับทีมงานของพวกเรา ต้องอดทนกับหน้างานที่แสนลำบากครับ แล้วก็ ทำงานด้วยความลำบากครับผม เพราะการเดินไปแล้วเราจะมองว่าเนี่ย ต้องเอาดินมาถมใหม่ครับ โอ้โห สงสารทีมงานครับผม เป็นธรรมดาครับช่วงนี้กับการทำงานของพวกเราก็จะมีปัญหาเนี่ยดูดูดินครับน่วมตุ๊บลับตุ๊บตับเลยครับทำงานลำบากมากครับ แต่ก็ต้องทำครับต้องผ่านไปให้ได้ครับผม เรื่องฝนฟ้าอากาศพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบงการได้เนาะ เราสามารถทำตามหน้างานได้อย่างเดียว เนี่ย ยืนไม่ได้ครับ ต้องกลับไปโกยดินมาเพื่อที่จะยืนให้ได้ครับ เพราะถ้ายืนไม่ตรงก็ทำงานไม่ได้ครับ ชั้นล่างนี่เป็นดินเหนียวดินกรวดเลยครับแต่ว่าชั้นบนนี่คือเป็นดินร่วนปนทรายครับผม เราต้องผ่านชั้นบนไปให้ได้ก่อนครับ ด้วยประสบการณ์ของพวกเราครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับจับอาจารย์ปอนโทสิบสองครับ จกตรงไหนแตกตรงนั้นครับผมเนี่ย มือเรายาวไม่ต้องห่วงครับ ขอให้จำว่าจำหมุดตัวเองอยู่ตรงไหนได้แค่นั้นแหละครับผมต้องการทำงาน พี่ครับขออนุญาตพี่ชื่ออะไรครับ ประกรณ์เนาะ ขออนุญาตครับอันนี้เป็นแปลงของพี่ประกรณ์ครับผมบ้านหนองม่วงครับผม ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ก็ได้ท่านเจ้าของแปลงครับ ใจดีครับท่านดูแลน้องๆครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ เมื่อวานก็ดูแลน้องๆทีมปักหมุดนปตไปครับดูแลเรื่องอาหารการกิน เครื่องดื่มทุกอย่างครับท่านดูแลเต็มที่ครับ แล้วก็ ของเราก็ได้มาอยู่กับเจ้าของแปลงใจดีอีกแปลงหนึ่งครับที่ว่าได้ดูแลพวกเราเรื่องของอาหารการกินครับของทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ก็ ต้องขอบคุณท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับเนาะที่เรามาแล้วก็ดูแลเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีครับ ยังไงก็มาอยู่กับเจ้าของแปลงใจดีก็ได้กำลังใจไปแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับกับการทำงานครับเนาะ พวกเราจะรังสรรค์โคกหนองนาที่เราอาชีพของพวกเราให้ดีที่สุดครับกับงานของพวกเราที่ท่านปัญญามา ถือว่าเราโชคดีมากๆครับที่ได้ทำงานโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังครับ พวกเราถือว่าโชคดีจริงๆครับผมต้องทำงานเรา มีเจ้าของแปลงใจดีครับเราเป็นคนพื้นที่ครับผมเนาะ เราเป็นคนกระสังด้วยกันครับเนาะนี่ฮะ ข้อดีของดินมันน่วมอย่างนี้ก็คือเวลาดินมันเหนียวมันมันมันอ่อนครับพอเราโยนดินขึ้นมาเราใช้ปุกกีดันมันก็จะไปได้ด้วยฮะ ถ้าเป็นดินร่วนดินดินเหนียวที่ไม่ไม่มีความนุ่มมันจะไม่ไปครับผม เนี่ยพอโยนลงมาปั๊บ เอาปุกกีดันปื๊ดมันไปเพราะว่าชั้นล่างมันมีน้ำครับผมมันมีน้ำขังในพื้นที่เนาะ ของท่านนี่ก็จะมีแต่บ่อครับผม ช่างออกแบบมานี่บ่อใหญ่เหลือเกินครับผม เฉพาะแต่บ่อสองบ่อนี่ปลาไปที่เกือบ สามพัน คิวแล้ว นี่ ตรงนี้เป็นบ่อที่หนึ่งครับผมเนาะของโมเดลตรงนี้ผมจะให้ทางทีมงานของเราโยนดินมันเนี่ยเป็นโคกตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นโคกทั้งหมดครับตรงนี้เป็นโคกครับเนี่ยเป็นโคกครับผมเนาะโคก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 วะเนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ปากคลองไส้ไก่จะออกกันนะครับอ้อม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 นะครับอ้อมอ้อมไปจนนู้นครับจะเข้าฝั่งนู้นครับเป็นที่คลองไส้ไก่ที่เข้าอีกบ่อหนึ่งครับผมเนาะ คลองไส้ไก่ก็จะเชื่อมบ่อทั้งหมดครับ แล้วก็มวลดินทั้งหมดก็จะอยู่ตรงนี้เป็นโคกทั้งหมดครับ โคกไปถึงนู้นครับผมเพราะว่าพื้นที่ของท่านไม่ได้มีเผื่อครับผมเนาะ บ่อใหญ่ มวลดินก็เยอะครับผมเนาะ แต่ก็ถือว่ายังดีครับผมเพราะว่าดินอย่างนี้มันไม่ฟูครับผมมันเป็นดินเหนียวที่มีน้ำด้วยฮะเนาะ นี่ฮะดึงอย่างนี้ก็คือว่าสบายเรา พอเราโยนดินขึ้นมาแล้วใช้ปุงกีดันดินออกไปเลย ก็ถือว่าได้ประโยชน์ครับผมเนาะ จะทำงานลำบากหน่อยแต่ก็ทำไงได้ครับกับ พื้นที่หน้างานเราก็ต้องทำใจแล้วก็ยินยอมทำเนาะยอมทำแล้วก็ ต้องรับมันให้ได้ครับ เราจะท้อเรื่องนี้ไม่ได้ครับผมเนาะ แค่ให้ดูเรื่องการยืนก็ถือว่าลำบากแล้วนะฮะมิดแท็กไปเลยครับผม มิดแท็กไปเลยครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับความชื้นของดินลงไปที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนครับ มีแต่น้ำครับผมเนาะทำงานลำบากกับรถของเราก็หนักครับ โมเดลรถของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ของทีมงานโซลาร์ขุดโคกนาคันนี้ก็คือน้ำหนักพิกัดการทำการอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับ น้ำหนักไม่ใช่น้อยเป็นรถรุ่นใหญ่ครับผมเนาะ รุ่นนี้นะครับทำโคกหนองนาได้สวยครับ เพราะว่าของพวกเราโมเดลตัวนี้ความลึกที่เจ็ดเมตรครับผม ใช้รถเล็กไม่ได้กินครับผม ใช้ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบก็ได้กินครับแต่มันลำบากฮะ ขอแค่ดูเรื่องการตักครับนี่ฮะดูการตักของเราครับคำหนึ่งคำหนึ่งเนี่ยฮะ ไม่ต่ำกว่าคิวครึ่งฮะ เพราะว่าพวกเราก็ต้องมาดูเรื่องนี้นะครับการวงสวิงหนึ่งครั้งแล้วก็การตักหนึ่งครั้งฮะ นี่ฮะ มือเรายาวสาวได้สาวเอาครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับหน่วยที่สองของเราอาจารย์ปอนโทสิบสองหรืออาจารย์ปอนสายจกครับ หน่วยนี้ให้อยู่คนเดียวก่อน ก็ให้ขุดเป็นรูปร่างบ่อขึ้นมาก่อนครับแล้วก็จะให้อาจารย์ไม้สายลูกของพวกเราครับพ่อบ้านประจำ พ่อบ้านประจำทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับมาเป็นคนเคลียร์ริ่งแล้วก็ จัดแต่งคันครับเก็บงานต่อไป นี่ฮะ สุดยอดครับกับทีมงานของพวกเราแล้วก็น้องๆคนนี้ครับดูแลงานอย่างดีครับสู้งานมากครับ กินเป็นกินทำเป็นทำครับถือว่าโอเคครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยนะครับเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับทีมงานทำโคกหนองนาโดยเฉพาะครับผมเนาะ รังสรรค์โคกหนองนามาเป็นร้อยแปลงครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่พิกัดที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อำเภอกระสังครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับจะได้ย้ายไปทำการที่พระพลาชัยครับ มีสัญญาอยู่ที่สิบตัวครับอยู่นะครับ ของเราก็ถือว่าโชคดีครับท่านทางพระพลาชัยก็ มองเห็นถึงความสามารถแล้วก็ ฝีมือการทำงานของพวกเรา ขอบคุณท่านมากๆครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของแปลง พี่ประกรณ์ครับที่ดูแลน้องๆเรื่องของการอยู่การกินครับ ขอบคุณท่านมากๆครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ